ขณะนี้มาเที่ยวชมค่ายบางระจันฮะ จังหวัดสิงห์บุรี อนุสาวรีย์ที่คนไทยสมัยยุคก่อนเสียกรุงครั้งที่สองนะ ก็ตอนนั้นพม่ามาตีบ้านเมืองเรา แล้วก็ทางทหารวังก็ปิดวังฮะ ตั้งป้อมสู้กับพม่า แต่ส่วนฝ่ายนอกภายนอกก็คล้ายๆว่าตัวใครตัวท่าน ก็มีกลุ่มชาวบ้านนะที่รักชาติรวมกลุ่มกัน เพื่อต่อสู้พม่า แม้จะเป็นชนกลุ่มเล็กๆ แต่ก็สามารถต้านทัพพม่าได้นานนี่ก็ขออุทิศบุญที่ข้าพเจ้าได้ปฏิบัติธรรมให้กับชาวบ้านบางระจันนักรบนะฮะที่เสียสละเพื่อชาติบ้านเมือง หรือทหารพม่าก็ดีที่เคยมีเวรมีกรรมนะขอแผ่เมตตาให้ทุกคนทุกท่านแต่จันหนวดเขี้ยวนายทองเหม็นที่เป็นญาติในชาติก่อนก็ดี นี่มาครั้งแรกเคยได้ยินกิตติศัพท์แล้วก็ดูภาพยนตร์นี่ก็ได้มาครั้งแรกหลังจากเสร็จงานกองทัพไทยที่สนามชัยสุพรรณบุรีหนึ่งด้านหลังนายทองแสงใหญ่สองนายอินสามนายทองแก้วสี่นายเมืองห้าพันเรืองหกนายดอกเจ็ดนายจันแปดคุณสันเก้านายโชติสิบนายทองเหม็นสิบเอ็ดนายแท่นมีสิบเอ็ดคนนะก็คนคนที่ขี่ควายก็น่าจะเป็นนายทองเหม็นที่คุณบิณฑ์บรรลือฤทธิ์แสดงนะมาดูรายละเอียดของอ่านักรบบางระจันฮะที่สำคัญสำคัญนี่คือพันเรืองฮะถือขวานนี่ก็นายนายแท่นนะถือดาบคู่นี่น่าจะเป็นนายทองนายทองเหม็นเนี่ยที่ว่าคุณบิณฑ์บรรลือฤทธิ์แสดงที่เมานี่นายโชตินายโชตินี่คุณคุณสันนะคุณสันน่าจะเป็นมียศในในในราชการในวังคุณสันก็คงมีฐานผสมอยู่เพราะว่านายจันหนวดเขี้ยวเนี่ยเนี่ยในภาพยนตร์นี่เป็นไฮไลท์ฮะนายจันหนวดเขี้ยว นี่นายดอก ดอกแต่ว่าชื่อแต่ละชื่อถ้าเราไม่ศึกษาประวัติก็จะไม่รู้จักว่าใครเป็นใครแค่รู้จักแค่นายจันหนวดนายจันหนวดเขี้ยวนายทองเหม็น ที่สำคัญสำคัญ นายทองแสงใหญ่ฮะ นี่ ในเรื่องจริงก็มีประวัติบันทึกไว้ในชื่อแต่ละท่านที่ เป็นนักรบ หลักๆนะ นี่นายอินนะนายอินนี่ก็ถือว่า มีบทบาทในตัวละครนะ นายทองแก้ว เนี่ย ด้านหน้านี้ก็จำลองฮะ จำลอง บ้านในค่ายนะ ที่ว่า อยู่ในค่ายแล้วก็มีการทำเป็นที่อยู่นะสมัยก่อนคงจะลำบากฮะไม่สนุกแน่ เพราะมีการรบราฆ่าฟันกัน ก็นี่ก็มีป้าย บอกเรื่องการรบฮะ วีรกรรมชาวบ้านบางระจัน รบครั้งที่หนึ่ง ฐานทัพมาที่เมืองวิเศษชัยชาญยกมา ถึงบ้าน แล้วก็ตั้งค่าย รบครั้งที่สอง เนเมียวสีหบดี สั่งให้คนคุมพลห้าร้อยมาตีเมืองนะ ก็ไม่ไม่แตก ครั้งที่สามกองทัพพม่าก็แพ้อีก เนเบียวสีหบดีก็ ประมาทกำลังต่อไปของบางระจันไม่ได้ละจึงเกณฑ์พลมาเพิ่ม ครั้งที่สี่ ก็แพ้ครั้งนี้ ต้องอ่านอ่านละเอียดดี มีใน Google นะในอินเทอร์เน็ต ครั้งที่ห้าครั้งที่หก ครั้งที่เจ็ดครั้งที่แปดโอ้โห ต้านกองทัพพม่าได้ แปดหลายเป็นเดือนนะ นี่คือรายละเอียดนะ ในทองแก้วอาวุธประจำกายมีดพร้า ถูกกองทัพพม่าตีเมืองวิเศษชัยชาญแตกแล้วยึดเมืองได้นายทองแก้วจึงมา รวบรวมชาวบ้านหลบมาอยู่โพทะเล นายได้ดอก คนคนคนอ่างทองฮะ ขุนสัน นายทองแสงใหญ่ นายทองเหม็น เป็นชาวบ้านราชหงส์องค์องครักษ์ นายพันเรือง นายจันหนวดเขี้ยว เนี่ยอันนี้นั่นนายจันหนวดเขี้ยวนี่เป็นคนบางระจันแท้ๆชอบไว้หนวดยาวในเมืองเป็นคนบ้านสีบัว ทองแขวงเมืองสิงห์บุรีนายอิน เป็นคนบ้านสีบัวทองเมืองสิงห์นายโชติ บ้านสีบัวทองเมืองสิงห์ เพราะ มันรวมกันหลายหมู่บ้านนะ นี่วีรกรรม ก็ถือว่า โหดร้ายฮะสมัยก่อนแต่ว่าก็เป็นเรื่องของวิบากกรรมที่ผ่านไปแล้ว ก็ วีรบุรุษที่เสียสละเพื่อชาติบ้านเมืองก็ ตายหมดแล้ว ตามคนก็ต่างไปตามกรรมฮะ วิบากกรรม ก็ขออโหสิกรรมกันไปอย่ามีเวรมีกรรมกัน ที่ ปฏิบัติธรรมแผ่บุญให้กับทุกท่านทุกคนจะเป็นทหารไทยพม่า ขออโหสิกรรมไป วันนี้มาชมพระบรมราโชวาทของ ในหลวงรัชกาลที่เก้าฮะเรื่องความสามัคคีบ้านเมือง ชาติของเรารักษาเอกราชอธิปไตยมาได้จนถึงทุกวันนี้ด้วยความสามัคคี ผู้ใดเดือดร้อนก็ได้รับการบรรเทาความเดือดร้อนที่นี่เป็นหลักสำคัญของการปกครองประเทศไทยมามาแต่โบราณกาล นี่พระราชดำรัสของในหลวงรัชกาลที่เก้าฮะ วันพระราชทานธงประจำรุ่นลูกเสือชาวบ้าน ค่ายบางระจันวันที่ยี่สิบเก้ากรกฎาคม สองพันห้าร้อยสิบเก้า มอบธง ในหลวงเสด็จมาฮะนี่ภาพ จำลองการ ติดฟันดาบกันฮะ ตรงพระพระเนตร วิธีลำดาบสังเวยวีรชนบ้านบางระจัน อันนี้ก็ วันที่เสด็จมา เปิดค่ายฮะ นี่ฮะวันที่ทรงเสด็จมา เจิม เจิมแผ่นจารึก ที่อนุสาวรีย์ค่ายบางระจันนะ นี่ เสด็จพ่อรอเก้าฮะ คิงภูมิพล จารึกอนุสาวรีย์วีรชนค่ายบางระจัน พระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช เสด็จมาวันที่ยี่สิบเก้ากรกฎาคม สองห้าหนึ่งเก้า ทั้ง นายจันหนวดเกี้ยวและพรรคพวกได้เป็นหัวหน้ารวบรวมชาวบ้านตั้งค่ายสู้พม่าที่บางระจัน มีพระอาจารย์ธรรมโชติเป็นผู้ประสิทธิ์ประสาทวิทยาคมบำรุงขวัญตั้งแต่เดือนสี่ปีระกา พุทธศักราชสองพันสามร้อยแปดจนถึงเดือนเจ็ด สองพันสามร้อยเก้า ได้ต่อสู้พม่าด้วยความกล้าหาญและด้วยกำลังใจอันเด็ดเดี่ยว ยอมสละแม้เลือดเนื้อและชีวิตเพื่อรักษาแผ่นดินไทย รบชนะพม่าถึงเจ็ดครั้ง จนพม่าครั่นคร้ามฝีมือ ก็ สาธุฮะ นี้เป็นภาพที่ ในหลวงรัชกาลที่เก้าสมเด็จพระราชินีสิริกิติ์ แล้วก็น่าจะเป็น พระเทพกับ องค์เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์นะเสด็จมากับ พระเจ้าอยู่หัวด้วย ก็ขออุทิศบุญให้กับ พระมหากษัตริย์ไทยทุกๆพระองค์ด้วยฮะ ราชจักรีวงศ์สาธุ นี่ก็เป็นลักษณะ อาวุธฮะดาบแบบต่างๆ ที่เขาน่าจะ ขุดเจอหรือเอามาจำลองไว้เฉยๆฮะ แล้วอุปกรณ์เครื่องใช้ของคนในสมัยนั้นนะ สาธุ อันนี้เราเข้ามาบริเวณ พิพิธภัณฑ์ฮะทำเป็นลักษณะ จำลองเหตุการณ์ ตัวอย่าง ทางการตั้งค่ายบางระจันนะ นี่เป็นประวัติความเป็นมาจังหวัดสิงห์บุรีฮะ ตั้งแต่สมัยทวารดีสุโขทัยกรุงศรี นี่ก็เป็นของเก่าที่เขาน่าจะขุด ขุดค้นเจอฮะ ภาชนะเก่าๆของคนสมัยก่อนนะ อ๋อนี่ค่ายบางระจันสมัยสมเด็จบรมไตรโลกนาถนะฮะ นี่สมัยกรุงรัตนโกสินทร์นะ หลวงพ่อทรัพย์หลวงพ่อศิลป์พุทธรูปยืนปางห้ามญาติ ศิลปะสุโขทัย นี่เป็นประวัติโดยรวมฮะ พิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์วีรชนค่ายบางระจัน การเสียแผ่นดินไทย สิบสี่ ครั้ง น่าจะสมัยรัชกาลที่ห้านะ ครั้งที่หนึ่ง เกาะปีนัง ครั้งที่สองมะริดทวาย ครั้งที่สามบันทายมาศ ครั้งที่สี่แสนหวี เชียงตุง ครั้งที่ห้ารัฐเปรัก ครั้งที่หกสิบสองปันนา ครั้งที่เจ็ดเขมรและเกาะหกเกาะ ครั้งที่แปดสิบสองจุดไทย ครั้งที่เก้าฝั่งซ้ายแม่น้ำสารวิน ครั้งที่สิบฝั่งซ้ายแม่น้ำโขง หรือล้านช้าง ประเทศลาว ครั้งที่สิบเอ็ดฝั่งขวาแม่น้ำโขง หลวงพระบาง ครั้งที่สิบสองมณฑลบุรพา พระตะบองเสียมราบศรีโสพล ครั้งที่สาม หัวเมืองมาลายู รัฐกันตัน ไซบุรี ครั้งที่สิบสี่เขาพระวิหาร ก็ แล้วไปแล้วนะฮะ ทุกอย่างของสมบัติประกันชมฮะ ขณะนี้ทำดีฮะ อากาศเย็นสบาย นี่ก็เป็นประวัติศาสตร์ชาติไทย พระขุนราม พระเจ้าอู่ อู่ทองผู้สร้างกรุงศรีอยุธยา ค่ายบางระจัน พระนเรศวร สม รัชจักรีวงศ์นะ วันนี้ก็ได้มาเที่ยวปฏิบัติธรรมงานกองทัพไทย ก็มีเหตุให้ได้มา นึกถึงอนุสาวรีย์ ของคนไทยที่เสียสละเพื่อชาติ เหมาะกับ การปฏิบัติธรรมครั้งนี้ นี่ฮะจำลอง ลักษณะ สมัยก่อน ลำดับเหตุการณ์ ตั้งแต่เสียตั้งกรุงถึงเสียกรุง ครั้งที่หนึ่ง ต้องทำเป็นเรื่องไปแล้ว สมเด็จพระรามาธิบดีพระเจ้าอู่ทองสร้างเมือง สมเด็จพระราเมศวรสมเด็จ พระบรมราชาธิราชพระเจ้าทองรันอ๋อ ต้องไปอ่านรายละเอียดเอาฮะ นี่ก็เป็นการเสียกรุงครั้งที่สองฮะ ยุคสอง สมัยพระนารายณ์ ฝรั่งเศสเข้ามา แล้วก็ถูกตีกรุงแตก นี่กองทัพ เอ็มพายฮะเอ็มพายจักรวรรดิอยุธยา
นิยมเรียกว่า
สมัยก่อน
สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชหรือสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรี
นี่ประวัติ พระเจ้าตากสินมหาราชฮะ นี่ฮะมองคนไทยเด็กไทยจะเข้ามาศึกษาเพราะว่า ต้องรักประวัติศาสตร์ชาติไทย ตกใจ โอ้นี่ก็ทำดีฮะทำเป็นลูกศรเดิน นี่ฮะ ลักษณะ พม่าโยธาทัพมาฮะ กองทัพพม่าตอนนั้นว่าเก่งฮะเก่งมากรบเก่งพม่าสู้จีนได้ แล้วก็ยุทธวิธีสมัยก่อนพม่าน่าจะ เก่ง ตีไทยแตกดี ได้หลายประเทศฮะก็ต้องยอมรับในความสามารถ ของกษัตริย์และก็ทหารพม่า แต่เรื่องความโหดเหี้ยมก็ต้องมีทุกคนฮะการว่ารบก็ต้องมีการ ความโหดเหี้ยมไม่ได้ สนุกสนุกนะฮะ อันนี้วันนี้จำลองดีฮะ นี่ก็เป็นการ สร้างค่ายเชิงเทินณ วัดไม้แดงหลังจากที่ พระอาจารย์ธรรมโชติของชาวบ้านเดินทางสู่วัดไม้แดงแล้ว มีทำเลเหมาะแก่การหลบซ่อนจึง เพราะมีคูน้ำล้อมรอบสามด้าน แต่การที่จะไปใช้ค่ายนั้นจำเป็นต้องมีการสร้างป้อม จึงตัดต้นไม้ใหญ่มา ทำเป็นป้อม แนวยาวขนานกับลำน้ำล้อมผืนนาวิธีการสร้างป้อมเนี้ย เราจะลองให้ดูแล้วก็ นายดอกนายคำแก้ววิธีฝึก มวยฮะสำคัญมากฮะการต่อสู้ด้วย ด้วยมือกรณีที่ประชิดตัวฮะต้องเก่งฮะ นี่ก็บ้านเรือนไทยสมัยบางระจันนะ การตีดาบ ก่อนไม่มีปืนใช้ใช้ใช้ตีดาบเอา นักรบ ศึกบางระจัน ภายหลังที่เหล่าหัวหน้าทั้งสิบเอ็ดคนพร้อมด้วยชาวบ้านสร้างค่ายบางระจันแล้วพระอาจารย์ธรรมโชติได้ประกอบพิธีชุบอาวุธบรรจุอาคมลงในหอกดาบ หน้าไม้ปืนไฟ อาวุธทั้งปวง ทำปลุกเสกเครื่องรางให้กับชาวบ้าน และปรึกษาจัดเป็นกองรบตามตำราพิชัยสงคราม ที่พระอาจารย์ธรรมโชติได้ศึกษาอย่างเจนจบ จัดหาตัวผู้บังคับบัญชาการค่าย ประชุมปรึกษาตกลงให้นายแท่นเป็นแม่ทัพใหญ่ และให้ทุกคนในค่าย เตรียมเสบียง แล้วก็รบครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองครั้งที่สามอ่ะ ก็วาดรูปสวยดีฮะ วิหารโพเก้าต้น ประวัติพระอาจารย์ธรรมโชติมหาเถระ แห่งค่ายบางระจัน เจ้าวิทยาคมฮะ เป็นภิกษุสมัยอยุธยาตอนปลายเป็นคนชาวสุพรรณบวชเรียนและจำพรรษาอยู่นัดณวัดเขาขึ้นหรือวัดเขานางบวชนะ มีความรู้ด้านวิชากสิณวิชาอาคมที่แก่กล้า เมื่อพม่ายกทัพมา พระอาจารย์ธรรมโชติจากวัดเขานางบวช จึงมาอยู่ที่วัดโพเก้าต้นเป็นขวัญกำลังใจให้แก่ชาวบ้านบางระจัน ได้ประกอบพิธีปลุกเสกเครื่องรางของขลังผ้าประเจียดตะกรุดแจกจ่ายให้ชาวบ้านเป็นกำลังใจในการรบ ในการรบให้ฮึกเหิมกล้าหาญไม่กลัวตาย นะหลวงพ่อธรรมโชติ นายจันหนวดเขี้ยวซ้ายมือคนที่สองคุณสัน นายพันเรืองนายทองแสงใหญ่ การที่พม่าแพ้ไทย หลายครั้งนี้ทำให้พม่าขยาดฝีมือคนไทย หยุดพักรบประมาณสองถึงสามวันแล้วเกณฑ์ทัพใหญ่มาตีค่ายบางระจัน กำลังพลพันเศษทหารม้าเก้าสิบ หกสิบสุรินทระจอของเป็นนายพับ พม่ายกทัพมาตั้งทุ่งบ้านห้วยไผ่ นี่การรบครั้งที่ห้าครั้งที่หกแล้ว
การที่พม่าส่ง
มาอธิบายรายละเอียดให้ไปดู
บางระจันทั้งเกียรติ
รบครั้งที่เจ็ด
ตลอดจนแม่ทัพนายพลและทหารพม่า
เจ็ดครั้งแล้ว เนเบลสิหบดีแต่งของทัพใหญ่มาตีค่าย
ก็พากันกระจุกตัวฝีมือไทยไม่มีใครอาสาเป็นนายทัพ
ให้อากาปันคยีเป็นแม่ทัพคุมพลพันเศษ
ขณะนั้นมีชาวรามัญคนหนึ่ง
ณบ้านคุกโลก
เคยอยู่ในเมืองไทยมานาน
ตอนหลังก็สู้ไม่ได้ฮะพม่า
รู้จักนิสัยคนไทยและภูมิประเทศดี
ปืนยิงค่ายแตกหมด นี่
ได้เข้าฝากตัวทำราชการอยู่กับพม่า
นายจันหนวดเขี้ยวฮะเอ้ยนายทองเหม็นฮะ ขี่ควาย
จนได้ตำแหน่งสุกี้หรือพระนาย สุกี้จึงรับอาสาจะแต่งตั้งให้เป็นแม่ทัพคุมพลสองพันพร้อมทั้งม้าและสรรพอาวุธทั้งปวง สุกี้ดำเนินการศึกอย่างชาญฉลาด
นี่ฮะหล่อปืนใหญ่เองฮะ
เมื่อเวลาเดินทัพไม่ตั้งทัพกลางแปลงเหมือนทัพอื่น
หล่อปืนใช้แบบจากอยุธยา แต่ว่าหล่อไม่ไม่ดีปืนแตก
ให้ตั้งค่ายรายไปตามทางสามค่าย
ต้องหล่อปืนเองฮะ
และรื้อค่ายหลัก
นี่ก็
ก่อนไปสร้างข้างหน้าเป็นลำดับ
อาวุธ
ใช้เว
คราวนี้ก็มาเข้ามาสู่วัด วิหารโพฮะ วิหารโพที่พระครูธรรมโชติ พ่อธรรมหลวงปู่ธรรมโชติ มาอยู่ที่วัดแห่งนี้ มาทำพิธีให้ ชาวบ้านบางระจันนะ เดี๋ยวมาดูวิหารโพเก้าต้น ที่หลวงปู่ธรรมโชติท่าน เคย อยู่ที่นี่ฮะ วิหารพระอาจารย์ธรรมโชติ น่าจะเป็นของของจริงฮะสุดเลยฮะ ภาพหลวงปู่ธรรมโชติฮะ แต่ไม่แน่ใจว่า องค์จริงท่านจะหน้าตาไงฮะ คนเดิมบาง สุพรรณนะ นี่ วิหารหลวงปู่ธรรมโชติ ใหญ่สุดในประเทศไทย นี่วัดโพเก้าต้นนะสถานที่ ที่หลวงปู่ธรรมโชติ ได้มาทำพิธีปลุกเสกเครื่องรางให้ชาวบ้านบางระจัน เป็นที่พึ่งยึดเหนี่ยวให้คนสมัยนั้นนะ ก็มีความจำเป็นมากฮะเครื่องราง ทำให้คน ชาวบ้านมีกำลังใจต่อสู้กับทหารพม่าที่ มีกำลังเข้มแข็งกว่า ใจสำคัญมากฮะใจสำคัญมาก ถ้าใจอยู่เหนือทุกอย่าง ก็สามารถทำได้สำเร็จทุกอย่าง จะเป็นงานการต่างๆก็ดี ใจเป็นหัวหน้าใจเป็นประธานที่พระเจ้าสอนไว้สาธุ หลักเขตสีมาวัดโพเก้าต้นฮะ กำลังสร้างโบสถ์อยู่ฮะ น่าจะได้วิสุงคมสีมาแล้ว
ทำบุญสร้างโบสถ์ด้วย
สร้างโบสถ์ใหญ่โตฮะ
นำสปอตไลท์
วัดโพเก้าต้น
ความแก่งกล้าสร้างวัดสว่างวิญญาณเพื่อ
ทำบุญกระเบื้องสองแผ่นก็จะ ให้พระเครื่องหลวงปู่ธรรมโชติมาหนึ่งองค์ ก็ ให้ ทำไปสี่แผ่น ให้ตนเองหนึ่งแผ่นให้พ่อแม่ญาติพี่น้องหนึ่งแผ่น ญาติธรรมหนึ่งแผ่นแล้วก็เจ้ากรรมนายเวรหนึ่งแผ่น